ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรนะครับโพธิสัตว์นะครับ ก็อยู่ที่ตำบลน้ำแพร่นะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง เดือนเก้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็เป็นวันที่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่นะ ก็เลยแวะขึ้นมานะครับ มาไหว้พระข้างบนที่สถานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็บรรยากาศข้างบนค่อนข้างร่มรื่นนะ ก็มีที่จุดไหว้พระอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาเอ่อเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ลองเช่าวัตถุมงคลดูได้นะครับ มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายภาพให้ดูรวมๆเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ เผื่อว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เอาไว้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็การขับเข้ามาเนี่ยก็จับมาในแมปก็ได้ครับ ในแมป Google Map เนี่ยก็พามาไม่ยากเท่าไหร่ แต่อาจจะถ้าเกิดคนไม่ค่อยชินทางอาจจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากครับ เดินเดินทางง่ายถนนค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายภาพรวมๆให้ให้ชมเนาะนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไว้ท่องเที่ยวนะครับครับ หลังจากที่ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนนะ ด้านข้างๆนะครับ ด้านข้างๆก็จะเป็นสถานที่ลงไปไหว้แม่ย่าธานีนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับ ก็คือเราสามารถเดินลงมาจากด้านบนก็ได้นะครับ หรือว่าขับรถ ขับรถมาทางทางด้านขวามือที่ผมถ่ายครับ ตอนนี้จะมีเป็นทางใกล้ๆกับสถานหน้าเขาเรียกว่าเตาเอ่อประตูหน้าสถานปฏิบัติธรรมแหละนะครับ ตรงนั้นก็สามารถเข้ามาไหว้ได้นะครับ เช่นกัน อันนี้ผมใช้เดินเดินลงไปนะครับ ก็จะมีจุดไหว้จุดหนึ่งจะเป็นศาลนะครับ ให้ไหว้สักการะได้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับนะครับ เมื่อนำของหวานมาถวายนะครับ ก็จุดธูปหมดนะครับ แล้วก็ลาของกลับบ้านได้เลยนะครับ เป็นสิ่งมงคลนะครับ มีคนวางไว้ที่ศิลานะครับ โอเคนะครับผม แล้วนี่คือ องค์องค์องค์แม่ย่านะครับผม ธูปเก้าดอกนะครับ ธูปเก้าดอกก็ ก็ไหว้ขอพรตามปกตินะครับ โอเค ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง เจ เอส เอ ที่สาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ